อ่ะพากันดูดีๆนะพระเราเน้นเราชีเรา พิจารณาปฏิสังขายโยกะประมาณในการขบฉันของตัวเรา กายก็หิวใจก็จะเกิดความอยาก ยิ่งอายุน้อยๆอายุน้อยๆในการพัฒนาของร่างกายเนี่ยมันต้องการอาหารมาก ไปกระตุ้นใจให้เกิดความอยากอยากอันโน้นอันนี้อันโน้นก็อร่อยอันนี้ก็อร่อย เพราะว่ามันเกี่ยวเนื่องโดยกาย ถ้าเราฝืนความอยากดับความอยากให้ได้ ใจของเราก็จะนิ่งขึ้นเยอะการสังเกตการวิเคราะห์การแยกการคลายก็จะได้เร็วไวขึ้น เราฝืนเอาไว้ตั้งแต่ตัวเล็กๆเมื่อโตขึ้นเราก็จะเข้าใจในการละในการฝืนในการทำความเข้าใจจนเป็นธรรมชาติในการดูในการรู้ในการเอา วันนี้รู้สึกว่าฟ้าจะแจ่มเมื่อวานนี้พายุเข้าโชคดีหน่อยที่ ลมไม่ค่อยแรงแต่ฝนตกหนัก ชีน้อย <coughs> เณรน้อยทั้งพระทั้งชี สร้างบารมีกันอย่างแรงกล้าเลยเมื่อวานจนกระทั่งดึกดึกดื่นดื่น สามสี่ทุ่ม พากันเช็ดเหล็กย้อมเหล็กช่วยกันทั้งพระทั้งชี ถ้าไม่ทำก็สนิมขึ้นเพราะว่าเหล็กใหม่ เหล็กใหม่ โดนฝนเอาเหล็กมาที่ไรโดนฝนทุกที ในว่าหน้าแล้งหน้าฝนเหล็กกับฝนนี่ไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่ ก็เลยทำให้ลำบากหมู่ลำบากคณะ ต้องเช็ดน้ำออกจากเหล็ก เหลืออยู่ไม่มากเหลืออยู่นิด วันนี้ทหารมาก็จะให้ได้ช่วยกันย้อมเหล็ก ย้อมเหล็กก่อนก่อนที่ฝนฟ้าจะลง ย้อมสีกันสนิมเอาไว้ จะได้สร้างต่อเติมวิหารพระยกแล้วก็วิหารศาลาพระนาคปก ให้ได้มีร่มมีเงากัน ได้สร้างได้ทำเอาไว้ใครไปใครมาก็ได้รับความร่มรื่นลมเย็น ขณะยังมีกำลังอยู่ มีโอกาสสร้างความขยันหมั่นเพียรสร้างความรับผิดชอบ สร้างความเสียสละมีประโยชน์มากมาย ได้บุญได้อานิสงส์ ส่งต่อไปถึงคนรุ่นหลัง อย่าไปเกียจคร้าน ถ้าเกียจคร้านงอมืองอเท้าอยู่ที่บ้านก็ไม่ เจริญอยู่ที่ไหนก็ไม่เจริญอยู่ที่ทำงานก็ไม่เจริญ พยายามขยันหมั่นเพียรหนักเอาเบาสู้ การสร้างอานิสงส์สร้างบุญบารมีถึงเราเดินปัญญาไม่ได้ก็จะไปส่งผล เดินปัญญาในวันข้างหน้า ความขยันไม่มีความเสียสละไม่มีอยากจะได้แต่แต่ทำมันจะไปได้ได้ยังไง มันต้องเพียบพร้อมหมดทุกอย่างการฝักใฝ่การสนใจ การดำเนินการกระทำทั้งภายนอกภายใน มีโอกาสเราก็ได้ทำ เรามาฝึกฝนตัวเรา มาปรับปรุงตัวเราแก้ไขตัวเราทุกเรื่องตั้งแต่ตื่นขึ้นมา ตั้งแต่ความเป็นอยู่ของเราความเป็นอยู่ในทางสมมุติ เราขาดตกบกพร่องตรงไหนเราก็รีบแก้ไข หลวงพ่อก็พยายามทำให้ทุกคนได้มีความสุข ทำให้ทุกคนดำเนินไปได้เร็วได้ไวตั้งแต่ เริ่มจากไม่มีอะไร ทางสมมุติก็พยายามทำให้ ไม่ให้ได้ลำบากให้อยู่ดีมีความสุข การฝึกหัดปฏิบัติขัดเกลาก็จะไปได้เร็วได้ไว อาศัยกำลังหมู่คณะเพื่อนฝูงช่วยกัน หล่อหลอมมา เราก็ดำเนินมาเรื่อยๆ พวกเรามาก็มาสร้างมาสานต่อมาช่วยกัน ฝากเอาไว้ในแผ่นดิน ไม่ใช่สมบัติของคนใดคนหนึ่งเป็นสมบัติของแผ่นดินเป็นสมบัติของทุกคน เรามาเพียงแค่เป็นผู้อาศัย อาศัยทางกายทางสมมติ วิญญาณก็อาศัยกายกายก็อาศัยสมมติโลกธรรม เราต้องแยกแยกแยะให้ออกถึงจะเข้าใจในเรื่องพวกนี้ ถ้าเราแยกแยะไม่ได้เราก็เมารวมกันไปหมดเลยทีเดียว ทุกเรื่องตั้งแต่ตื่นขึ้นมา กายของเราเกี่ยวเนื่องด้วยอะไรเนื่องด้วยลมหายใจถ้าไม่มีลมหายใจ เราก็ ไม่ได้อยู่ในสภาพสภาวะอย่างนี้เขาเรียกว่าคนตาย กายของเรายังประกอบด้วยอะไรอีกที่พระพุทธองค์ท่านบอกว่าขันธ์ห้าเป็นกองเป็นขันธ์มีวิญญาณเข้ามาครอบครอง ลักษณะของวิญญาณเป็นอย่างไรอีกวิญญาณที่ปกติเป็นอย่างไรวิญญาณที่ไม่มีความเกิดเป็นอย่างไรวิญญาณที่ไม่มีกิเลสเป็นอย่างไรวิญญาณที่คลายออกจากขันธ์ห้าเป็นอย่างไรยังแจงลึกลงไปอีก ทำไมใจถึงเกิดกิเลสเกิดความยินดียินร้ายทำไมถึงปรุงแต่งส่งออกไปภายนอก ก็ยังแกงลึกลงไปเรื่อยๆเรื่องอะไรอีกเรื่องกุศลหรือว่าอกุศล หลายเรื่องมากทีเดียว ถ้าเราได้เจริญสติเจริญภาวนา แล้วก็สร้างบารมี ละกิเลส สร้างบุญสร้างกุศลใจก็จะคลายได้เร็วได้ไว จะเอาตั้งแต่ทำแต่ไม่รู้จักเสียสละไม่ขยันหมั่นเพียรไม่ละกิเลสไม่ขัดเกลาไม่เจริญพรหมวิหาร มันจะไปได้อย่างไรมันก็ท่อนไม้ที่มันแข็งทื่ออยู่อย่างนั้น เราก็ต้องพยายาม ทำความเข้าใจให้ละเอียดทุกเรื่อง จึงอยู่ด้วยกันหลายคนหลายท่านก็ให้มีความสมัครสมานสามัคคีอย่าอคติกัน อย่าเพ่งโทษกัน แม้แต่ทางวาจาก็ไม่ให้ ว่ากล่าวว่ากล่าวในทางที่อะไรไม่ดีก็ว่ากล่าวตักเตือนกันยอมรับพิจารณาแก้ไข อย่าอคติอย่าเพ่งทน อีกสักหน่อยก็ ตายจากกัน พัดพากจากกัน ไม่ได้พัดพากจากกันตนเป็นก็ได้พัดพากจากกันตนตายเพราะเป็นกฎของไตรลักษณ์กฎของความเป็นจริง ความตายเนี่ยมีกันทุกคนไม่ว่าจะ ถึงช้าหรือถึงเร็ว เราเดินเข้าไปหาความตายกันทุกเวลาทุกลมหายใจเข้าออก ยังจะพากันประมาทอยู่ อยู่ด้วยกันก็ให้มีความรักความสมัครสมานสามัคคีมีอะไรก็ช่วยเหลือกัน ผิดพลาดแก้ไขใหม่เริ่มต้นใหม่ จัดระบบระเบียบของกายของวาจาของใจระบบระเบียบของสมมุติของโลกธรรม ให้น่าอยู่น่าอาศัย ก็จะได้มาเป็นที่น่าอยู่น่าอาศัยก็อาศัยการอาศัยเวลาอาศัยบารมีของทุกคน ช่วยกันหล่อหลอมมายังจะพากันมาเกียจคร้านงอมืองอเท้า ให้มองเห็นอยู่น่าละอายนะ ก็ต้องพยายาม พระเณรเราชีเรามีแต่คนขยันหมั่นเพียรช่วยกัน ถึงออกไปข้างนอกก็จะได้เป็นทรัพย์ติดตามตัวเราความขยันความรับผิดชอบความเสียสละก็จะช่วยเหลือตัวเองได้ ถึงเวลาก็เดินปัญญาได้ อยู่คนเดียวก็ต้องเดินปัญญาได้ ถ้าคนไม่ฝึกอบรมตัวเราแก้ไขตัวเราหนักก็ไม่เอาเบาก็ไม่สู้ก็มีแต่มีแต่ความเกียจคร้านไปไหนก็มีแต่แต่ความเสื่อม ลำบากตัวเองลำบากคนอื่นลำบากสถานที่ ถ้าคนมีบุญมีอานิสงส์ไม่จำเป็นต้องบอกยากพูดยากเลย รีบขวนขวายรีบสร้างรีบทำ รีบช่วยเหลือ กระโดดเข้าใส่อะไร ที่มีพอที่จะช่วยได้ก็ รีบรีบ ไม่จำเป็นต้องบอก ถ้าคนเกียจคร้าน ถึงบอกอย่างไรก็ มีแต่ความเกียจคร้านเข้าครอบงำจนติดเป็นนิสัย บอกไม่ได้ใช้ตัวเองไม่เป็น อย่าไปหวังจะให้คนอื่นเขาบอกให้ได้เลยแม้แต่ตัวเองยังบอกตัวเองไม่ได้การบอกตัวเองนี่หมายถึงสติปัญญาคอยอบรมใจ สองตัวแล้ว ปัญญาส่วนหนึ่งใจส่วนหนึ่ง อบรมใจอะไรคนละอะไรคนเจริญเขาเรียกว่าตนเป็นที่พึ่งของตน ทีนี้ก็อบรมภายนอกสมมุติภายนอก ให้เป็นระบบระเบียบให้อยู่ดีมีความสุข เพราะทุกสิ่งทุกอย่าง ล้วนแต่ตกอยู่ใน กองของไตรลักษณ์ของของอนิจจังทุกขังอนัตตา ความไม่เที่ยง แนวทางนั้นมีมาตั้งนานแต่พวกเราไม่สนใจที่จะดำเนินให้ต่อเนื่องกัน ก็เลยปกปิดเอาไว้ กิเลสก็เลยปกปิดเอาไว้ความหลงก็เลยปกปิดเอาไว้ แต่เราก็เดินอยู่ก็เดินอยู่เลาะฝั่งในการทำบุญในการให้ทาน แต่การเดินปัญญาขัดเกลากิเลสดับความเกิดให้มันหมดจดตรงนี้ไม่ค่อยจะทำให้ถึงกัน ก็เลยบอกว่าทุกข์ทุกข์อยู่อย่างนั้น ในหลักธรรมแม้แต่ความสุขก็ยังไม่ก็ยังเป็นทุกข์เพราะความไม่เที่ยง นอกจากความเป็นกลางความว่างความไม่เกิด ความบริสุทธิ์ แต่กายก็ยังคอยเป็นคนทุกข์อยู่ยังยืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่ายถ้าไม่ได้กินก็ มันก็จะหิวอยู่อย่างนั้นแหละ อันนี้ทั้งอยากด้วยทะเยอทะยานอยากด้วยทั้งหิวด้วยผสมโรงกันไปหมด ก็เลยอีรุงตุงนังกันไปไม่มีที่สิ้นสุด วนเวียนว่ายตายเกิดไม่จบไม่สิ้น เกิดทางกายเนื้อก็เกิดอยู่ในภพของมนุษย์ เกิดทางด้านจิตวิญญาณในภายในห้านาทีไม่รู้เขาเกิดทักกี่เที่ยว ในหลักธรรมท่านให้ทำความเข้าใจกับความเกิด ละความเกิดคลายความหลงดับความเกิดคลายความหลง ให้เกิดด้วยปัญญาทำหน้าที่แทนทุกเรื่องให้เกิดประโยชน์ จนกว่าจะหมดลมหายใจ ไอ้ฝนฟ้าตก ไอ้พวก ตะเข็บ ตะขาบก็ออกเยอะระวังหน่อยนะเมื่อคืนนี้ก็ โดนต่อยทั้งสอง สามเณรสององค์ก็โดนต่อยโดนตะขาบต่อย ช่วยช่วยกันระวัง ไปไหนมาไหนก็ระวัง ทั้งงูทั้งตะขาบ เวลาฝนฟ้าตกนี่เขาจะออกเที่ยว เพ่นพ่านไปทั่ว มีอะไรเราก็ช่วยกัน ส่วนวันที่หนึ่งวันวันที่สองที่สาม ทีมช่างพระก็จะเข้ามาที่บ้านน้องกลอย ชีสักสองสามคนไปช่วยกันดูแลกับข้าวกับปลาทางโน้นให้ด้วย ก็ช่วงที่หลวงพ่อก็ไม่ได้อยู่ กับข้าวกับปลาทำไปส่ง ฝั่งทางโน้น แต่ว่า เราต้องอานิสงส์ผลบุญผลทานเราต้องให้เต็มเปี่ยมไม่ให้อดไม่ให้อยากไม่ให้ลำบาก ลำบากตั้งแต่ช่วงใหม่ๆต่อไปในวันข้างหน้าก็จะเป็นแหล่งบุญใหญ่เป็นกองบุญตั้งเอาไว้สักจุดหนึ่ง ก็คงจะมีกำลังได้สร้างอีกองค์องค์องค์นี้คงจะเป็นองค์สุดท้ายแล้วแหละดูสภาพกำลังของตัวเองแล้วมันก็หมดแล้วแหละ แต่ฝืนทำ ฝืนพาหมู่พาคณะทำเพราะว่า ยังได้กำไรชีวิตอีกอีกสักนิดหนึ่งก็ยังดี อดทนหนักเบาเอาสู้ พาทำพาทำพาดำเนิน ทางวัดเราก็ดำเนินทุกเรื่อง อีกอย่างหนึ่งนั้นก็เรื่องน้ำน้ำที่จะออกมาจากคลองน้ำก็ฝั่งทางของเรานี่ก็ลำบากอยู่อนาคตในวันข้างหน้าถ้าเราไม่ดำเนินตรงนี้เอาไว้ นี่ก็จะลำบาก พี่น้องก็จะลำบาก ฝั่งเขตทางนี้ก็ลำบากหมด ถ้าได้น้ำดิบมาทำน้ำประปา ในวันข้างหน้าฝั่งทางนี้ก็คงจะพอทุเลาได้ ถ้า ไอ้ไม่ช่วยกันมันก็ดำเนินการได้ช้า ถึงได้มีหนังสือไปให้ผู้ใหญ่บ้านกำนัน สมาชิกเทศบาลไปให้กับ พี่น้องเราทุกคนทุกครอบครัว ช่วยกันลง เขียนหนังสือรับรองเพื่อที่จะรับรองเรื่องทางกฎหมาย ไม่ให้ลำบากในวันข้างหน้าเพราะว่าทางราชการ ต้องมีหนังสือรับรอง ทุกเรื่อง ถึงจะมี ข้อมูลต่างๆไปบอกกล่าวชี้แจงว่าจะทำยังไงเอาเอาอย่างไรไปอย่างไร ให้ถูกต้องตามกฎหมายรองรับ เพื่อ ละความเดือดร้อนของพี่น้องของเรา จะได้คลายความเดือดร้อนถ้าได้น้ำดิบมาฝั่งทางนี้ต่อไปข้างหน้าถ้าลำบากมาก็ขยายติดต่อกันได้หมด ถ้าพวกเราไม่ช่วยกันมันก็ยากความสมัครสมานสามัคคีผู้ใหญ่บ้านกำนันลูกบ้าน เทศบาล ก็ต้องช่วยกันหมด ถ้าพวกเราไม่ทำ มันก็ยิ่งจะยากเข้าไปอีกลำบากเข้าไปอีก ถ้ามีไว้ทำไว้ โอกาสในวันข้างหน้าก็ ความเจริญเข้ามานี่ก็สารพิษก็เยอะอะไรก็เยอะ ความสกปรกรกรุงรังก็จะตามมาโรงงานก็เยอะ ก็ยิ่งจะหนักเข้าไปอีกเรามาแก้ไขปัญหาตรงนี้ช่วยกัน หลวงพ่อดำเนินไปองค์เดียวก็เป็นไปไม่ได้ก็ต้องช่วยกันทุกทาง เพื่ออานิสงส์ของ พี่น้องของเรา จะได้ไม่ได้ลำบาก พอทำได้ก็ก็ทำ ทำไม่ได้ก็อุเบกขา รู้สึกจะพอจะดำเนินช่วยกันได้ยก อ่ะตั้งใจรับพรกัน อ่ะขอให้ญาติโยมเราทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจให้เชื่อมโยงให้ต่อเนื่องกันสักพักหนึ่ง ถึงเราไม่ได้สร้างให้ต่อเนื่องเราก็พยายามสร้างให้ต่อเนื่องเสียขณะที่เรากำลังนั่งอยู่นี่ ดีกว่าไม่ได้ทำหยุดความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆเอาไว้ชั่วครั้งชั่วคราว ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆเพียงแค่เรื่องการหายใจเข้าออกเรายังขาดการรู้ที่ชำนาญ ทำบ่อยๆให้เกิดความเคยชินอยู่คนเดียวเราก็สังเกต น้อมเข้าไปดูรู้ว่าลมหายใจเข้ากระทบปลายจมูกเป็นลักษณะอย่างนี้มีความรู้สึกเป็นลักษณะอย่างนี้ลมหายใจออกมีความรู้สึกเป็นลักษณะอย่างนี้เป็นธรรมชาติหรือเปล่าหรือว่าไปบังคับหรือว่าไปกดไปข่ม เราพยายามหัดสังเกตหัดวิเคราะห์ ความรู้ตัวที่ต่อเนื่องเชื่อมโยงก็เรียกว่าสติรู้กายแล้วก็รู้ต่อเนื่องเขาเรียกว่าสัมปชัญญะ พยายามรู้ให้ต่อเนื่องให้ยาวนานแล้วก็ลึกลงไปอีกถ้าเรามีสติรู้กายอยู่ปัจจุบันเราจะรู้ลักษณะของใจ รู้ลักษณะของการเกิดของใจรู้ลักษณะการเกิดของความคิดว่าเขาเกิดอย่างไรลักษณะของใจที่ปราศจากกิเลสเป็นไงใจที่คลายจากความคิดเป็นยังไงใจที่ว่าง ความว่างเป็นลักษณะอย่างไรในความว่างนั้นมีวิญญาณหรือว่าตัวใจรับรู้อยู่ ใจก็จะเผยตัวออกมาให้เราเห็นชัดเจน อาการของขันธ์ห้าก็จะเผยตัวออกมาให้เราเห็นชัดเจนอะไรควร ทำความเข้าใจอะไรควรละตามทำความเข้าใจให้รู้ทุกเรื่อง อะไรควรละอะไรควรเจริญเราก็จะมองเห็นหนทางเดินของตัวเรา สนุกอยู่กับบุญตัวใจนั่นแหละตัวบุญ ทำใจให้เป็นบุญทำกายให้เป็นบุญทำวาจาให้เป็นบุญ ไปที่ไหนเราก็อยู่กับบุญไม่ตกอับไม่ลำบากแม้แต่เทวดาก็คอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา ท่านไม่ให้ลำบากขอให้อยู่ในกองบุญกองกุศลเอาไว้ การดำเนินชีวิตจิตของเราจะถึงจุดหมายปลายทางหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับการขัดเกลากิเลสของเรา เราขัดเกลาได้มากละได้มากเท่าไหร่ใจของเราก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆ จนไม่มีอะไรเหลือจนไม่กลับมาเกิดกันแหละเกิดก็เกิดด้วยสติเกิดด้วยปัญญาบริหารด้วยสติบริหารด้วยปัญญา มีโอกาสอย่าไปปล่อยเวลาทิ้งเสียดายเวลาทุกลมหายใจเข้าออกรู้จักสร้างรู้จักขวนขวายรู้จักทำให้มีให้เกิดขึ้น อยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะอยู่ในอิริยาบถไหนยืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่ายทวารทั้งหกทำหน้าที่อย่างไร วิญญาณในกายของเราทำหน้าที่อย่างไร เราก็ต้องพยายามศึกษาให้ละเอียด เขาเรียกว่าวิปัสสนา ก่อนที่จะศึกษาได้ละเอียดได้เราต้องอบรมใจสังเกตใจจนกว่าใจเราจะคลายออกจากขันธ์ห้าซึ่งเรียกว่าแยกรูปแยกนาม การได้ยินได้ฟังได้อ่านทุกคนได้ยินได้ฟังกันอยู่ตลอดเวลาหลวงพ่อก็พูดเรื่องเก่าทุกเช้านี่แหละ พวกท่านจงไปทำเถอะจากน้อยๆไปหามากๆจนเต็มรอบสักวันหนึ่งก็จะเข้าใจในคำที่หลวงพ่อพูดอยู่ทุกวันเออการแยกรูปแยกนามเป็นลักษณะอย่างนี้นะขันธ์ห้าที่ว่าเป็นกองเป็นขันธ์เป็นลักษณะอย่างนี้นะ ภาษาธรรมสักแต่ว่าดูสักแต่ว่ารู้เป็นลักษณะอย่างนี้เราแยกรูปรสกลิ่นเสียงออกจากใจของเราทวารทั้งหกเขาก็ทำหน้าที่ของเขา มีความคิดผุดขึ้นมาใจเคลื่อนเข้าไปรวมถ้าสังเกตทันใจจะแยกออกอย่างนี้ ใจก็จะพลิกใจก็จะหงาย นี่ถ้ากำลังสติของเรามีความต่อเนื่องเราก็จะเห็นสักวันหนึ่ง พยายามขยันหมั่นเพียรใจเกิดกิเลสเราก็รู้จักดับรู้จักละรู้จักอดรู้จักข่ม เราดับได้ตั้งแต่ภายในใจของเราตั้งแต่เริ่มก่อตัว หรือว่าเราดับได้ตั้งเขาออกมาทางกายทางวาจา อะไรเป็นกุศลหรือว่าอกุศลมันจะไล่ เรียบเรียงแกงลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนหมดความสงสัยหมดความลังเลจนมองเห็นอะไรทะลุปุบลงสติปัญญาของเราก็จะกลายเป็นมหาสติมหาปัญญา ใจยอมรับความเป็นจริงได้สติปัญญาสมาธิเขาจะรักษาเราเองช่วงที่ใจเต็มรอบหมดช่วงใหม่ๆนี้สติไม่มีแล้วก็ต้องสร้างให้มี ใจยังเกิดเราต้องดับต้องควบคุมอบรมฝืน จนกว่าใจจะคลายคลายแล้วก็ละกิเลสได้แล้วทำความเข้าใจได้แล้วถึงจะอยู่กับสมมุติอย่างมีความสุขอยู่กับสมมุติกายของเราเข้าไปร่วมสมมุติให้ใจรับรู้ ไม่ใช่ว่าทำปุ๊บมันได้ปั๊บต้องค่อยสร้างสะสมมันวิเคราะห์มันสังเกตมันทำความเข้าใจ มันจะเริญตบะบารมีไปเรื่อยๆถึงเวลามันเต็มก็ต้องเต็มอยู่คนเดียวก็ต้องเข้าใจอยู่หลายคนก็ต้องเข้าใจเพราะว่าการดำเนินของเราไปเรื่อยๆ เหมือนกับเราปลูกผลไม้สักต้น เราจะไปเร่งให้ออกดอกออกผลวันเดียวก็ไว้ไม่ได้ก็ต้องอาศัยการอาศัยเวลา อาศัยการดูแลถึงเวลาแล้วเราไม่อยากจะได้ดอกได้ผลเราก็ต้องได้เพราะการดูแลของเรามี การปฏิบัติใจของเรามี ถึงเวลาก็ได้เรามีความเสียสละเรามีความขยันหมั่นเพียรเรามีความอดทนเรา มีการละกิเลสมีการเจริญพรหมวิหารอยู่ตลอดเวลาถึงเวลาเราไม่อยากจะได้มันก็ได้ในสิ่งที่เราดำเนินก็ต้องพยายามกัน วันที่สิบสามพฤษภาคมญาติโยมท่านได้มีโอกาส อยากไปร่วมอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุที่ปักธงชัย ที่หลังเขาที่หลวงพ่อพาไปสร้างพระพุทธรูปใหญ่เอาไว้ตั้งแต่ต้นปีนู้นเลย ก็เสร็จเรียบร้อยบริบูรณ์ก็จะได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุขึ้นบรรจุ คงจะเริ่มงานกันตั้งแต่วันที่วันที่สามวันที่สามถึงวันที่สิบสาม อบรมธรรม ปริวาสธรรมกันอยู่ที่นั่นแล้วก็จะได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุขึ้นวันที่สิบสาม ขึ้นบรรจุ ญาติโยมท่านใดมีโอกาสมีรถมีลาก็พากันไปอนุโมทนาสาธุร่วมกัน ส่วนวันที่สี่พฤษภาคมองค์หลวงปู่ใหญ่ที่บ้านหนองกลอยก็จะได้เริ่มสร้างองค์ท่าน ลานเสร็จหมดแล้วหกสิบคูณหกสิบตารางเมตร กว้างขวางก็ได้อานิสงส์ผลบุญผลทานของทุกคนหล่อหลอมรวมกันทุกอย่าง ให้เป็นกองบุญอีกสักกองหนึ่งกะจะว่าจะให้เสร็จก่อนเข้าพรรษา วันที่สี่ นี่ก็จะได้ทำพิธีบูชาใครมีผลหมากหลักไม้นี่ก็ไปร่วมกันประมาณประมาณสิบโมงเช้าก็จะได้เริ่มทำพิธีบูชาก่อนที่จะได้เทองค์ท่านได้เท องค์ท่านแบบพิมพ์ท่านขึ้นไปเรื่อยๆต่อวันที่สี่ที่จะถึงเหลืออีกสองสามวันนี่โอกาสก็ขอเชิญกันนะ เอาละวันนี้ขอเจริญธรรมเพียงเท่านี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างสารโตทำความเข้าใจกันเอาหลวงพ่อเพียงแค่เล่าให้ฟัง